สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชายทุกท่านนะครับ วันนี้น้องมาอัปเดตนะครับ รุ่นที่นะครับสองคู่เอ้ยคู่ละสามร้อยพี่นะครับ คู่ละสามร้อยวันนี้มีมาอัปเดตให้นะฮะเก้าองค์ครับพี่นะฮะบอกเลยว่าห้ามพลาดพี่นะฮะเหลือเพียงเท่านี้นะพี่นะ เหลือเพียงเท่านี้นะครับถ้าองค์เดียวนะครับนะ ถ้าองค์เดียวน้องขอที่สองร้อยนะครับนะถ้าองค์เดียวน้องขอที่สองร้อยบาทนะครับ นะฮะเดี๋ยวเรามารับชมกันพี่นะฮะชอบถูกใจการไหนนะครับนะพี่ปิดกันเข้ามาได้เลยนะฮะตอนนี้เหลือแค่เก้าองค์สุดท้ายแล้วนะครับนะหรือพี่ๆท่านใดจะเหมาเก้าองค์นะครับเดี๋ยวมีราคาพิเศษให้เลยนะครับ แล้วก็นะครับจับคู่คู่ละสามร้อยบาทเท่านั้นครับนะ เนี่ย รายการที่หนึ่งพี่รายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินลงยาหน้าหลังพิเศษ เลข code number หมายเลขสี่สิบเจ็ดนะฮะลงพญานาคนะฮะลงพญานาคราชนะครับ นี่ฮะลงยาม่วงขอบขาวนะครับนี่องค์ที่หนึ่งนะพี่นะ นี่ฮะสวยๆนะครับ นี่ฮะคุยพื้นหน้าหลังนะครับนะ รุ่นนี้นะครับรุ่นนะฮะเจริญพรหันข้างนะครับนะ นี่ฮะโฮมคุมรุ่นแรกครับขอบไข่ปลาครับนี่ฮะ รายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมารายการที่สองพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับม่วงนะครับลงยาม่วงขอบขาวเลข code number หมายเลขสิบสี่นี่ฮะรุ่นนี้เจริญพรหันข้างรุ่นแรกนะครับนี่ สวยๆพี่อัปปาก้าซาตินกับทองแดงซาตินนะครับ ต่อมาฮะรายการนี้นะครับเป็นเนื้อกระไหลทองพ่นทรายนะครับลงยาส้มขอบดำนะฮะหน้าหลังเลยนี่ฮะเลข code number หมายเลขสี่สิบแปดนะครับรายการที่สามเลข code number หมายเลขสี่สิบแปดนะครับ นี่ฮะ สวยๆครับพี่ชายนะครับ รายการที่สี่ครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อผิวลุ้งนะครับเนื้อชนวนผิวลุ้งนะครับเลข code number หมายเลขเจ็ดสิบหกนะครับผิวลุ้งนะฮะพื้นขาวขอบส้มครับเอ้ยพื้นขาวขอบแดงครับพี่นี่ฮะรายการที่สี่นะ นี่ครับงามๆครับที่นะฮะ รายการที่ห้าครับรายการนี้เนื้ออัปปาก้าซาตินนะฮะลงยาฟ้าขอบแดงครับด้านหลังนะฮะลงยาฟ้าลงยาพญานาคเก้าตระกูลครับเลข code number หมายเลขหกสิบเก้าครับ นี่ครับรายการที่ห้าเลข code number หมายเลขหกสิบเก้านะครับนี่ฮะสวยๆพี่ชาย นี่ฮะรายการที่ห้านะครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่หกพี่รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนเลข code number หมายเลขแปดสิบหก นี่ฮะลงยาฟ้าขอบดำครับพี่นะครับลงยาฟ้าขอบดำครับพี่ นี่ฮะงามๆเลยพี่ชายนะครับรายการที่หกนะครับ เลข code number หมายเลขแปดสิบหกนะครับรายการนี้นะฮะ มาลุยกันต่อครับรายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดพี่รายการนี้เป็นเนื้อชุบไทเทเนียมนะฮะเลข code number หมายเลขสิบนะฮะพี่ดูมุมไหนก็สวยนะพี่เนาะนะฮะดูมุมไหนก็สวยพี่งานงานไทเทเนียมนะฮะชุบไทเทเนียมพี่เลข code number หมายเลขสิบนะฮะนี่ฮะหน้ากากนะครับนี่ฮะ ติดหน้ากากนวะนะครับ นี่ฮะหน้ากากนวะนะพี่นะสวยๆอย่างนี้นี่ฮะ นี่ฮะหน้ากากนวะนะครับรายการนี้แบ่งปันนะครับนี่ฮะ ใครไวใครได้พี่คู่ละสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับนะอัปเดตเหลือแค่เก้าองค์สุดท้ายแล้วพี่นะ นี่ฮะเหลือแค่เก้าองค์สุดท้ายนะครับนี่รายการที่ เจ็ดนะครับ ต่อมาฮะรายการที่แปดครับ รายการที่แปดครับเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารพี่เลขคนเบอร์หมายเลขหกสิบสี่ครับเลขคนเบอร์หมายเลขหกสิบสี่พี่ลงยาน้ำเงินขอบแดงครับนี่ฮะลงยาน้ำเงินขอบแดงนะพี่นะรายการที่แปดนะครับ งามๆครับพี่นะครับรายการที่แปดงามๆครับ ลงยาจีวรด้วยครับ นี่ฮะ นี่ฮะรายการที่แปดนะครับต่อมาฮะรายการที่เก้าครับพี่นะรายการที่เก้ารายการสุดท้ายครับนะฮะรายการที่เก้ารายการสุดท้ายครับ มาองค์นี้ฮะ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารเลขค้นเบอร์หมายเลขห้าสิบนะ โทษทีพี่นะครับ เลขค้นเบอร์หมายเลขห้าสิบ แปดแปดสิบสี่นะครับ นี่ฮะลงยาแดงนะครับขอบเขียวพี่ นะครับลงยาแดงขอบเขียวพี่นะรายการที่เก้านะครับ นี่ฮะ วันนี้ก็มีแบ่งให้พี่นะฮะเก้ารายการนะครับนะชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถปิดเข้ามาได้เลยนะครับที่ดีไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ฝากขอบคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับ